สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะใน อี พี ที่ ยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้ก็คือ การหารจำนวนคละนะคะ วงเล็บหนึ่งนี่หมายถึงชั่วโมงที่หนึ่งของหัวข้อนี้นะคะลูกๆ ก็คือเรื่องการหารจำนวนคละนี่คุณครูแยกเป็นสองชั่วโมงด้วยกันนะคะ ชั่วโมงนี้ก็จะเป็นการหารจำนวนคละใน ส่วนของชั่วโมงแรกนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เราก็จะมาทบทวนความรู้เดิมในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่คุณครูได้สอนเด็กๆไปนะคะ ก็คือหัวข้อการหารเศษส่วนด้วย เศษส่วนใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมาทบทวนความรู้กันนะจ๊ะ ยังจำได้ไหมผ่านไปแค่วันเดียวเองนะคะ ค่ะ พิจารณานะคะ เศษหนึ่งส่วนแปดหารด้วยเศษสามส่วนสองนะคะ เด็กๆ เนื่องจากส่วนกลับของตัวหารก็คือ เศษอะไรคะ เศษสามส่วนสองนะคะ ส่วนกลับของตัวหารตรงนี้นะคะ ส่วนกลับของเขาคือเศษสองส่วนสามนะคะ เด็กๆ จะได้นะคะ เศษหนึ่งส่วนแปดหารเศษสามส่วนสองเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนแปดคูณเศษสองส่วนสามนะคะ ย้ำเสมอนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะลูก แล้วก็ สลับ ตัวหารนะคะ จากเศษเป็นส่วนนะคะลูก เราก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนแปดคูณกับเศษสองส่วนสามนะคะ จากที่เราเห็นนะคะเด็กๆ สังเกตตัวเลขที่คูณไขว้กันอยู่นะคะ เราก็จะเห็นว่า มีสองกับแปดนะคะ ที่สามารถตัดทอนกันได้ก็คือใช้ สองไปตัดทอนทั้งสองและแปดนั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ สอง หนึ่งเป็นสองนะคะ สอง สี่เป็นแปดนะคะ เด็กๆ ก็จะเหลือหนึ่งคูณกับหนึ่งใช่ไหมคะ ข้างบน ข้างล่างก็จะเหลือสี่คูณกับสามใช่ไหมคะลูก หนึ่งคูณกับหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งนะคะ ส่วนด้วยสี่คูณกับสามได้สิบสองใช่ไหมคะเด็กๆ นี่คือที่มาที่มาของบรรทัดข้างล่างนี้นะคะ เด็กๆ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบสองนั่นเองนะคะ ตอบนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็จะตอบเศษหนึ่งส่วนสิบสองนั่นเองค่ะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ เรื่องการหารจำนวนคละนะคะ มาเรียนกันได้เลยนะคะ ค่ะ การหารจำนวนคละนะคะ พิจารณาค่ะ หนึ่งเศษสามส่วนห้า หารด้วยสี่เท่ากับเท่าไหร่นะคะ สังเกตนะคะเด็กๆ ตัวตั้งของโจทย์นี้นะคะ อยู่ในรูปของอะไรลูก อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเขียนจำนวนคละนี้ให้อยู่ในรูปอะไรคะเด็กๆ อยู่ในรูปเศษเกินนะคะ ก็จะได้ หนึ่งเศษสามส่วนห้าเขียนในรูปเศษเกินคือเท่าไหร่คะ เศษแปดส่วนห้านั่นเองนะคะ หลายคนจำไม่ได้แล้วว่าเขียนยังไง มา มายังไงนะคะ ก็คือนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับใช่ไหมคะ ห้าคูณหนึ่งเป็น ห้า แล้วก็ไปบวกตัวเศษข้างบนนะคะเด็กๆ ห้าบวกสามได้แปดนะคะ ก็จะได้แปด ตัวส่วนก็ยังคงเดิมก็ยังเป็นเลขห้านะคะเด็กๆบรรทัดถัดไปค่ะ เนื่องจากนะคะ ส่วนกลับของสี่คือเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ อันนี้เรื่องการหารเน้นย้ำนะคะ ตัวหารเราจะต้องหาส่วนกลับของเขานะคะเด็กๆ ตัวหารในที่นี้ก็คือเลขสี่ใช่ไหมลูก ส่วนกลับของสี่นะคะ เราจะต้องหานะคะ ก็คือได้เป็นหนึ่งส่วนสี่นะคะ บรรทัดถัดไปค่ะ ก็จะได้ หนึ่งเศษสามส่วนห้าหารด้วยสี่ บรรทัดนี้นะคะ ตรงนี้คุณครูก็ยังจะ ยึดโจทย์ลงมาเขียนก่อนนะคะ เท่ากับค่ะเด็กๆ แปด ส่วนด้วยห้า คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ สังเกตหน้าตาของเขามันเปลี่ยนไปแล้วนะคะเด็กๆ ตรงนี้จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ก็คือเราเอาเศษเกินนะคะ มาเขียนแทนจำนวนคละที่เราได้นะคะ เด็กๆ ก็คือจำนวนนี้ใช่ไหมลูก แล้วก็ยังไงต่อคะ เปลี่ยนหารเป็น คูณใช่ไหมคะ แล้วก็คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนะคะ เด็กๆ ก็จะได้เป็นแปดคูณ เอาขออภัยค่ะ แปดเศษ เศษแปดส่วนห้า คูณเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เด็กๆ สังเกตค่ะ ตัวเลขที่คูณไขว้กันอยู่นะคะ เด็กๆ สังเกตตัวเลขที่คูณไขว้กันอยู่นะ ก็จะเห็นว่ามีเลขสี่กับเลขแปดใช่ไหมคะ ที่พอจะมีตัวเลขที่หารลงตัว นั่นก็คือสี่ไปหารทั้งสี่และแปดนะคะ สี่ หารสี่ได้ หนึ่งใช่ไหมคะ หรือพูดในทางกลับกัน ก็คือสี่คูณอะไรได้สี่คะ สี่คูณหนึ่งใช่ไหมคะ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณอะไรได้แปดคะเด็กๆ สี่คูณสองนะคะ แปดก็จะโดนตัดไปเหลือสองนะคะ ก็จะได้เป็นสองคูณหนึ่งส่วนด้วยห้าคูณหนึ่งนั่นเองนะคะเด็กๆ สองคูณหนึ่งได้สอง ห้าคูณห้าได้ห้านะคะ ถามว่าต้องตัดทอนอะไรเพิ่มเติมไหม ไม่นะคะ ตัวอย่างข้อนี้ก็คือไม่สามารถตัดทอนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำได้อีกแล้วนะคะ แล้วก็ ตอบเลยค่ะ คำตอบก็จะได้เป็นเศษสองส่วนห้านั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะ มาพิจารณา โจทย์ข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ พิจารณา เก้า หารด้วย หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนห้านะคะเด็กๆ สังเกตค่ะ ตัวตั้งเป็นจำนวนนับ ตัวหารเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ การหารจำนวนคละในที่นี้นะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเอ่อเป็นจำนวนคละเฉพาะตัวข้างหน้าหรือเฉพาะตัวข้างหลังนะคะ อาจจะสลับกันก็ได้นะคะเด็กๆ หรือจะมีทั้งตัวตั้งและก็ตัวหารนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จำนวนคละก็จะเป็นตัวหารใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้นแล้วอันดับแรกถ้าเราเห็นจำนวนคละ เราก็จะเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินนะคะ ข้อนี้นะคะ เขียนได้ยังไงคะ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า บวกกับหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก ได้หก เพราะฉะนั้น จำนวนคละของเขานะคะ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนห้าตรงนี้นะคะ เขียนในรูปเศษเกินคือเท่าไหร่คะ คือ เศษหกส่วนห้านั่นเองนะคะเด็กๆ บรรทัดถัดไปค่ะ เนื่องจากส่วนกลับของเศษหกส่วนห้าก็คือตัวหารนี่แหละค่ะ ส่วนกลับของตัวหารนี่นะคะ คือเท่าไหร่ลูก คือเศษห้าส่วนหกนะคะ เราก็จะได้ค่ะ เก้าหารด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับ เก้าคูณนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ คูณ ส่วนกลับของตัวหารคือ เศษห้าส่วนหกนะคะ คุณครูทำสีไว้แล้วนะคะ ลูก หนูจะเห็นได้ชัดเจนนะคะ ผลลัพธ์นะคะ การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนเราก็จะได้เป็นอะไรคะลูก เก้าคูณ ห้า ทั้งหมดส่วนด้วยหกนะคะ เด็กๆ ในที่นี้หลายคนอาจจะใช้วิธีการตัดทอนก่อนค่อยมา อะไรคะ ค่อยมาเขียนในรูป เศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละนะคะ แต่ข้อนี้คุณครูขอยกตัวอย่างแบบจับคูณกันก่อนนะคะ ก็คือ นำเก้ามาคูณกับห้านะคะ เก้าคูณห้าได้เท่าไหร่ลูก ได้สี่สิบห้าใช่ไหมคะ จะได้เป็นสี่สิบห้าส่วนด้วยหก ถามว่าตอบเลยไหม ยังนะคะ เด็กๆ เราก็จะ หาอะไรคะเด็กๆ หา จำนวนคละใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในรูปเศษเกินใช่ไหมคะลูก เราต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละก็คือจะได้สี่สิบห้าใช่ไหมคะ หารด้วยหก หกอยู่ข้างนอกนะลูก อ่า เราจะใช้สูตรคูณแม่หกนะคะ หกคูณอะไรได้สี่ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรวบเป็นสองตำแหน่งก็คือจะได้เป็นสี่สิบห้าใช่ไหมลูก สี่คูณอะไรได้ เอ่อ ขออภัยค่ะ หกคูณอะไรได้สี่สิบห้า หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราต้องการคือ สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้คูณแปดมันก็จะเกิน เพราะฉะนั้นเราจะใช้คูณเจ็ดนะคะ มันไม่เกินนะคะลูก หก คูณเจ็ด ได้เท่าไหร่นะคะ หก เจ็ด สี่สิบสอง ใช่ไหมคะลูก ทำการลบค่ะ ห้าลบสองเหลือ สาม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเด็กๆ ตัวเศษตรงนี้ เราก็จะเอาไปเขียนข้างบนใช่ไหมคะ แล้วจำนวนนับที่เราได้ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็คือเลขเจ็ดตรงนี้เราจะเอาไปเขียนข้างหน้า ตัวหารหกก็ยังเป็นตัวส่วนนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบคือ เจ็ดเศษสามส่วนหกนะคะ เด็กๆ เจ็ดเศษสามส่วนหกนะคะ หรือถ้าตัดทอน จำนวนที่อยู่ข้างหลัง นะคะ เศษส่วนที่อยู่ข้างหลัง ตัดทอนได้อีกก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองก็คือเอาสามมาตัดค่ะ สามหนึ่งเป็นสาม สามสองเป็นหกนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ยากไหม ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยว เรา ไป ดูข้อสังเกตกันนะคะ เด็กๆว่าจากการที่เราได้ฝึก การพิจารณานะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนี้นะคะทำได้โดยนำตัว เศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหารนะคะ ก็คือเรื่องการหารจำนวนคละเราก็ยังจะใช้ความรู้เรื่องนี้อยู่นะคะ แล้วการหารจำนวนคละ เขียน จำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วใช้วิธีการหาร เดียวกันกับอะไรคะ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนั่นเองนะคะ เด็กๆ อันนี้คือ วิธีการคิดนะคะที่เราจะ ได้คำตอบจากโจทย์ที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆ ไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เด็กๆ หก หารด้วยหนึ่งเศษสองส่วนห้า อันดับแรกเราจะต้องสังเกตนะคะว่า อะไรคะ มีจำนวนคละใช่ไหมลูก มีจำนวนคละขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วจำนวนคละเราก็ต้องเขียนในรูปเศษเกินนะคะ ก็คือเศษเกินของอะไรคะ หนึ่งเศษ สองส่วนห้า เขียนในรูปเศษเกินได้เป็นเศษเจ็ดส่วนห้านะคะ เด็กๆ บรรทัดถัดไปค่ะ เนื่องจากส่วนกลับของ ของอะไรคะ ที่เราหามาได้เศษเกินตรงนี้ใช่ไหมคะ ส่วนกลับของเศษเจ็ดส่วนห้าคือเศษห้าส่วนเจ็ดนะคะจะได้นะคะหกหารด้วยหนึ่งเศษสองส่วนห้าเท่ากับหกคูณ เศษห้าส่วนเจ็ดนะคะ อย่าลืมนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเอาส่วนกลับลงมาคูณตรงนี้ใช่ไหมคะลูก ค่ะ จากที่เราได้แล้วนะคะบรรทัดถัดไปค่ะเราก็จะได้เป็นหกคูณห้าทั้งหมดส่วนด้วยเจ็ดนะคะข้อนี้ จับคูณนะคะนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษนะคะหกคูณห้าได้ สามสิบใช่ไหมคะลูกหกห้าเป็นสามสิบนะคะทั้งหมดส่วนด้วยเจ็ดนั่นเองนะคะถามว่าตอบเลยไหมคะเด็กๆยังนะคะลูกเพราะมันยังอยู่ในรูปเศษเกินนะคะเราก็ต้องมาหา ว่าเราจะเอาไปเขียนในรูปอของจำนวนคละได้อย่างไงนะคะก็คือ สามสิบ หารด้วยอะไรคะเด็กๆหารด้วยเจ็ดใช่ไหมคะ สุดคูณแม่เจ็ดค่ะ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบ ห้านะคะไม่ใช่สามสิบเฉยๆนะคะเจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง มันเกินไปแล้วนะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ตัวที่มันไม่เกิน นั่นก็คือเจ็ดคูณอะไรคะเด็กๆ เจ็ดคูณ สี่นั่นเองนะคะเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดใช่ไหมคะเด็กๆยี่สิบแปด สามสิบลบแปดเหลือเท่าไหร่ขออภัยค่ะสามสิบลบยี่สิบแปดเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองนะคะเพราะฉะนั้นตัวเศษเป็นอะไรลูก ตัวเศษเป็น สองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ข้อนี้เราก็จะได้เท่าไหร่คะ สี่เศษสองส่วนเจ็ดนั่นเองนะคะเด็กๆไม่ยากนะ ก็คือเอาจำนวนเนี่ย ผลคูณที่เราได้มาเขียนตัวข้างหน้านะคะเด็กๆเห็นไหม มาเขียนข้างหน้านะคะแล้วก็ตัวเศษก็เอามาเขียนข้างบนก็คือเลขสองเนาะส่วนเจ็ดเราก็เอาไปเขียนเป็นตัวส่วนข้างล่าง นะคะตัวส่วนก็ยังเป็นคงเดิมนะคะเด็กๆโอเคไปดูตัวอย่างที่สองกันได้เลยนะคะเด็กๆค่ะตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์นะคะหนึ่งเศษสามส่วนเจ็ดหารด้วยห้านะคะอันดับแรกเราจะต้องทำยังไงคะเด็กๆเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินค่ะปรบมือให้หลายๆคนนะคะที่เริ่มจะเข้าใจแล้วนะคะ จำนวนคละในที่นี้นะคะคือหนึ่งเศษสามส่วนเจ็ดนะคะ ส่วน เศษเกินของเขาน่าจะเป็นเท่าไหร่ลูก หลายคนตอบถูกแล้วนะเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ดใช่ไหมคะ บวกอีกสาม เจ็ดบวกสามเป็นสิบใช่ไหมคะ ก็จะได้เศษสิบส่วนเจ็ดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งเศษสามส่วนเจ็ดเขียนในรูปเศษเกินคือเศษสิบส่วนเจ็ดนั่นเองนะคะเด็กๆ บรรทัดถัดไปค่ะ เนื่องจากส่วนกลับของห้าคือเศษหนึ่งส่วนห้านะคะ เราอย่าลืมนะคะ ข้อนี้อย่าลืมพิจารณาส่วนกลับของเขาด้วยนะคะ ส่วนกลับของห้าคือหนึ่งส่วนห้านะคะ บรรทัดถัดไปค่ะ เราก็จะได้ หนึ่งเศษสามส่วนเจ็ดหารด้วยห้าเท่ากับ เศษสิบส่วนเจ็ดคูณเศษหนึ่งส่วนห้า ก็คือ อะไรคะ เรานำเศษเกินที่เราได้มานะคะ เอามาคูณกับส่วนกลับของตัวหารนะคะ สังเกตค่ะเด็กๆ ตัวคูณไขว้ สามารถตัดทอนกันได้ไหม มีเลขมาตัดทอนได้ไหมคะ ได้นะคะ อย่างเช่นอะไรคะ ห้ากับสิบใช่ไหมลูก ห้าคูณอะไรได้ห้า ห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณอะไรได้สิบคะ ห้าคูณสอง เพราะฉะนั้นตัวเลขที่มันเกิดขึ้นมันก็จะได้น้อยลงใช่ไหมลูก มันจะง่ายกับการที่เราเอามาคูณนะคะ เราก็จะได้เป็นสองคูณกับหนึ่งใช่ไหมคะ ข้างบน และข้างล่างก็จะได้เป็นเจ็ดคูณกับหนึ่งนะคะ ข้อนี้ผลคูณก็จะได้เป็นเศษสองส่วนเจ็ด นะคะ คำตอบค่ะ เราต้องไปเขียนในรูป จำนวนคละอะไรไหมลูก ไม่ต้องนะคะ ข้อนี้ก็คือตอบได้เลย เพราะมันอยู่ในรูปเศษส่วน อ่า ส่วน ขออภัยค่ะ มันอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วนะคะ คำตอบของตัวอย่างที่สองนี้นะคะ ก็ตอบเศษสองส่วนเจ็ดนั่นเองค่ะ เด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากนะ ค่อยๆทำนะลูก เราอาศัยความรู้เดิมที่คุณครูเคยสอนมาอยู่แล้วนะคะ ค่ะ สำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ คุณครูก็อยากฝากให้นักเรียนนะคะ ได้ไปฝึกทักษะกันนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ ลูกหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ ข้อหนึ่ง แล้วก็ข้อสองนะคะ ให้ทำแค่สองข้อนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ สำหรับ เรื่องนี้นะคะ เราก็จะได้ความรู้หรือมาสรุปเนื้อหากันได้ดังนี้นะคะ การหารจำนวนคละนะคะ ให้เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วใช้วิธีการเดียวกันกับการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะคะ เราก็จะได้คำตอบในแต่ละข้อที่เขากำหนดมาให้นะคะ สำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นี้นะคะ เด็กๆ คุณครูก็ต้อง ฝากไว้นะคะสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เรื่องการหารจำนวนคละก็อยากให้นักเรียนเข้ามาฟังซ้ำนะคะ หรือ ศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมทั้งในหนังสือเรียนแล้วก็ในสื่อโซเชียลต่างๆนะคะสำหรับ อี พี ที่ ยี่สิบสอง นี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆใน อี พี ต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ